ในวันนี้ปีนอกก็ลาลับ เหมือนประจันวันดับแล้วจะกลับมาไหม จ้องจ้านลูกในกันก้องจำไว้วันพัวไปไกลเนตร ไม่ตึงโมงดีนี่กู เออกูเอาเอินดิ ในวันนี้ปีนอกก็ลาลับ กันได้อ่ะมือปองงูกับกูแหลมกลูเจียนกับเปือแล้วมึงอะ เหมือนประจันวันดับ อาเมยอาโม อันนี้ดังวี เหมือนประจันวันดับปีจะกลับมาไหม ว้าอ้างเที่ยงเลี่ยมแตดมาเมียแต่นะ จ้องจ้านลูกในกันก้องจำไว้วันพัวไปไกลเนตร จังเวทมีวาย นางนิ่งนางกวางจ้านใจปูปัวนี่นะเจ้ากา ให้ไรบ่ล่วงอ่าก่อนแล้ว กว่าดื้อที่นี่หนูรารงครูนี่อ่าไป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 